สมาคมชาวไร่อ้อยลพบุรี พร้อมตัวแทนชาวไร่อ้อยลพบุรีกว่า 200 คน บุกศาลากลางจังหวัดลพบุรี ยื่นหนังสือทวงถามการให้ความช่วยเหลือราคาอ้อยสด เพื่อลดปัญหา PM 2.5 ตามมติคณะรัฐมนตรี ในโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีส่งเข้าโรงงาน ที่ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายวิโรจน์ ผดุงกลิ่น นายกสมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายวิชัย วงศ์ศรีไทย นายกสมาคมชาวไร่อ้อยโคกสำโรง สะโบด ลพบุรี และตัวแทนกลุ่มเกษตรกรชาวไร่อ้อยกว่า 200 คน รวมตัวกันเดินทางเข้าไปยื่นหนังสือ ต่อผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ที่หน้าศาลากลางจังหวัดลพบุรี โดยมีนางเพชรรัตน์ เลิศรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นผู้รับหนังสือแทนด้านนายวิโรจน์ ผดุงกลิ่น นายกสมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดลพบุรี กล่าวถึงการที่มายื่นหนังสือในครั้งนี้ว่า เพื่อที่จะติดตามทวงถามถึงโครงการการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2554 ได้เห็นชอบแนวทางและหลักเกณฑ์การช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูการผลิตปี 2563 ถึง 2564 ในอัตราตันละ 120 บาท เพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม แบ่งเบาภาระเกษตรกรชาวไร่อ้อยในการตัดอ้อยสด ซึ่งในปัจจุบันเกษตรกรชาวไร่อ้อยต้องแบกรับภาระต้นทุนการผลิตอ้อย เช่น ค่าปุ๋ย ค่ายาปราบศัตรูพืช ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นต้น โดยชาวไร่อ้อยมีความหวังจากการช่วยเหลือ เงินค่าตัดอ้อยสดตันละ 120 บาท ซึ่งในปีการผลิตที่ผ่านมาเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐแล้ว แต่ในปีการผลิต 2565/2566 ชาวไร่อ้อยยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐแต่อย่างใด อาจเนื่องจากอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวของการจัดตั้งรัฐบาล จากปัญหาดังกล่าว 4 องค์กรชาวไร่อ้อย ซึ่งประกอบไปด้วยสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสาน สหพันธ์สมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย และสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ได้ประชุมกันเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2566 และมีมติให้สมาคมชาวไร่อ้อยทุกสมาคมนำเรื่องการจ่ายเงิน ช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี ฤดูการผลิตปี 2565/2566 ตันละ 120 บาท นำเรียนผ่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อนำเสนอต่อรัฐบาลให้รับทราบ เพื่อขอให้จัดสรรงบประมาณช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดส่งโรงงาน ให้ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐต่อไป
วันนี้สองสมาคมอะค่ะเขาพูดถึงวัตถุประสงค์กันเนาะว่าเขามายื่นหนังสือเนี่ยเพื่อต้องการทวงถามนะคะรัฐบาลที่ตามมติครม.เมื่อ 11 พฤษภาคม 64 นะคะในการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเนี่ยว่าถ้าหากว่าลดปริมาณการเผา อ้อยนะคะที่จะส่งเข้าหีบในโรงงานอ้อยเนี่ยนะคะ ได้ตามจำนวนที่รัฐบาลเขากำหนดเป้าไว้นะคะคือในปี 64/65 เนี่ย 20 นะ
20ครับ
แล้วก็พอมา 65/66 เนี่ยให้เหลือร้อยละ 5 นะคะ ตัวเนี้ยทางเกษตรกรบอกว่า เขาช่วยแล้วนะคะ ช่วยทางนโยบายรัฐบาลก็คือลดการเผาอ้อยนะคะ เพื่อให้ตัดอ้อยสด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะ ชาวบ้านตัดอ้อยสดนะคะ เขาจะต้องใช้ความลำบากมีความลำบากเรื่องของใบอ้อยที่จะต้อง ทำร้ายเขาอะค่ะนะคะทำให้เขาได้รับความบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยไม่สะดวกแล้วก็ตัดอ้อยได้ปริมาณน้อยกว่าอ้อยที่จะเผานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็มาทวงสัญญาที่รัฐจะช่วยเหลือในราคาตันละ 120 สำหรับอ้อยสดนะคะ ที่จะเข้าสู่โรงงาน ซึ่งก็ผ่านฤดูการผลิตนี้ไปแล้วนะคะ ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ ก็เลยมาทวงถาม ซึ่งจริงๆแล้วทางจังหวัดเนี่ยก็สนับสนุนนะคะในนโยบายตัวนี้แล้วก็ขอความร่วมมือทั้งสองสมาคม ซึ่งสองสมาคมเนี่ยเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นด้วยแล้วก็พร้อมที่จะนำ คำเรียกร้องของเกษตรกรนะคะ โดยผ่านสองสมาคมแล้วก็ผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยไปสู่กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ที่จะทวงถาม ที่เขาให้ความร่วมมือในการลด PM 2.5 แล้วนะคะ เขาจะได้รับผลตอบแทนตามที่ทางมติครม.เนี่ยเคย สัญญาเอาไว้อย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งในปีอ้อยรอบปี 66/67 เนี่ยจริงๆทางนโยบายรัฐบาลเนี่ยตั้งเป้าไว้เป็นศูนย์ว่าจะต้องไม่มีอ้อยเผาเข้าสู่โรงงานเลยนะคะ แล้วก็รัฐเนี่ยจะช่วย 120 บาทด้วยอีกเช่นกันนะคะ ก็ ทวงถามไปถึงในรอบการผลิตหน้าเลยนะคะ เพราะว่าทางสองสมาคมแล้วก็ร่วมกันกับสมาคมทั่วประเทศเนี่ยก็อยากให้ถึงบอร์ดของน้ำตาลนะคะว่า ขอให้เห็นใจเกษตรกรแล้วก็ยังคง ความช่วยเหลือตรงนี้ต่อนะคะ แล้วก็ทุกสมาคมกับเกษตรกรชาวไร่อ้อยเนี่ยเขาพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลนะคะในการลด PM 2.5 ค่ะ